นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าราคาหรือแนวต้านตัวต่อไปของชิบะคือ 1,700 หรือ 17,000 นะครับ ที่ 0.04 ตัวเงินสกุลดอลลาร์ ฉะนั้นการสนับสนุนตรงนี้น่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างมาก ด้วยจากสถานการณ์อะไรนะครับ และจะมีจุดระเบิดราคาใหญ่ของ SHIBA INU หรือไม่และเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
มูลไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ SHIBA INU ด้วยกัน เนื่องจาก SHIBA INU นะครับก็แนวต้านตัวต่อไปคือประมาณ 17,000 ดอลลาร์นะครับ ที่ 0.04 ตัวเงินสกุลดอลลาร์นะครับ ซึ่งต้องไปให้ถึงให้ได้นะครับ เมื่อประมาณวันที่ 18 มกราคมนะครับ ราคาก็ได้แตะถึงจุดสูงสุดที่ 1,294 นะครับ หรือ 12,940 นะครับ ที่ 04 ตัวเงินสกุลดอลลาร์ ถ้าเกิดอยากรู้เงินไทยก็คูณ 32 เข้าไปนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ชิบะผ่านไม่ได้ แต่วันนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ที่ประมาณ 1,400 นะครับ และมีสิทธิ์ที่จะไต่ระดับราคาสูงสุดที่ 1,700 ให้ได้นะครับ ดอลลาร์นะ ทั้งนั้นตามรายงานของ AI Trader นะครับ ผู้ช่ำชองในการวิเคราะห์เกี่ยวกับ AI ก็เชื่อว่าสินทรัพย์เนี่ยจะมีการแยกตัวออกจากไอชายธงนะครับ และก่อเมื่อทำระดับสูงสุดที่ 0.04 ตัว 1,294 ก็คือทำไปได้แล้วนะครับ และเมื่อวันที่ 18 มกราคมก็คือทำไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ และดูเหมือนว่า AI เขาจะมีการทวิตนะครับว่า SHIBA INU จะแยกจากชายธงนะครับ ที่เป็น bull flag เขาเรียกว่า bull flag นะครับ หากชิบะเนี่ยยังคงขึ้นเหนือที่ 1,100 ได้ก็สามารถวิ่งไปถึง 1,700 ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางแล้วที่ 0.04 ตัว 1,400 นะครับ อย่างไรนักวิเคราะห์นะครับ ที่มีประสบการณ์เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ คาดการณ์ว่าขาขึ้นนี้จะเป็นจริงก็ได้ต่อเมื่อสินทรัพย์สามารถยืนเหนือระดับ 1,001 นะครับ ที่ 04 ตัวนะ ได้อย่างมั่นคงก็คือไปได้แล้วนะครับ และชิบะเนี่ยอินุเนี่ยต่ำกว่าระดับวันที่ 19 มกราคมนะครับ มีการซื้อขายออกไปด้านข้างนะครับ คือไซด์เวย์อยู่ที่ 1,001 ตลอดนะครับ และ 1,200 นะครับ ตั้งแต่ลดลงจากวันที่ 18 มกราคมที่ 1,294 นะครับ ตอนนี้ก็ ธงก็เป็นตลาดกระทิงแล้วนะครับ แล้วก็ จะขึ้นสู่จุดสูงสุดนะครับ แต่จากนั้นก็เริ่มเคลื่อนที่นะครับ ด้านข้างใน ช่องแคบๆนะครับ แล้วก็มักจะส่งสัญญาณสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มแข็งค่าต่อ และยึดแนวรับสำคัญนะครับ ฉะนั้นอารี หรืออารินะครับ เขาก็เชื่อว่าการสนับสนุนที่สำคัญของชิปเนี่ยอยู่จุดเหนือ 1,100 ดอลลาร์ ตอนนี้ 1,400 แล้วนะครับ ฉะนั้น ชิบะก็มีแนวโน้มที่จะไปต่อนะครับ เรื่อยๆเลยจนถึง 1,700 นะ ซึ่งเป็นไปได้ค่อนข้างสูง ซึ่ง 1,700 เนี่ยจะเป็นตัวต่อไปที่ชิบะจะต้องไปให้ถึง ก่อนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ เพราะวันที่ 14 กุมภาพันธ์จะเป็นวันเขาเรียกว่าที่ชิบะเรียม เบต้าออกมานะครับ ฉะนั้น White Paper หรือชิบะเรียมเบต้าออกมา ราคาของชิบะก็จะไปอีกระดับหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างยืนยันเราแน่ใจนะครับว่าชิบะเนี่ย จะต้องยืนเหนือราคา 2,000 ได้แน่นอน เพราะ Ethereum มาถึง 1,700 แล้ว รวมถึงตอนนี้มีโมเมนตัมที่ดีของ Dogecoin เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ก็ทำให้ราคาของ SHIBA INU ก็จะไปด้วยนะครับ เป็น 2 เท่า ซึ่งตอนนี้อยู่ที่วานเก็งกำไรเลยนะครับ แต่เราก็โชคดีที่มี Binance เข้ามาช่วยในสถานการณ์ตอนนี้ ถึงทำให้ราคาของชิบะไต่ขึ้นไปอีกระดับได้ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ ชิบะนะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก xt.com เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน xt.com และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้ รายได้เสริมนะครับ คือได้ USDT เพิ่ม นะครับ เพื่อจะทำให้คุณ สามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน xt.com เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืม แชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน xt.com อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ